วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำตกไทรโยคใหญ่ใช่ไหม
ไทรโยคใหญ่
อืมไทรโยคใหญ่
ไทรโยคใหญ่
ไทรโยคใหญ่ เพราะว่าเราจริงๆ ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยนะคะ เฮ้ยเนี่ยน้ำใสแล้วตรงนี้ก็เล่นได้เนี่ยฮะ เรายังห่วงถ่ายรูปกันอยู่ น้ำใสเหงาเลย
น้ำใส ดูปลาไปดูปลา
วันนี้เราโชคดีมากๆเลยได้ได้มาเที่ยวน้ำตกไทรโยคใหญ่มา สู้พี่ต้อมไม่ได้รัวเป็นร้อย นี่เขาเริ่มเล่นน้ำกันแล้ว เล่นน้ำ
เอาเขาเล่นอย่างนี้เหรอ
เขาก็เล่นได้มันเป็นทางน้ำไหล โอ้ นะทุกคนเขาเล่นน้ำกัน อ่ะ
เอาแล้วเล่นกันอย่างนี้
โอ้มันจะไหลลงไปเรื่อยๆทางนู้น โอ้ยสวยสวยสวย โอ้ น้ำตกไทรโยค หนึ่งร้อยเมตรท่าเทียบเรือสองร้อยเมตรลานกลางเต็นท์อีกสองร้อยเมตร แหล่งศึกษา ประวัติศาสตร์เดี๋ยวนะ โอ้ยอ่านเองเด้อ จุดชมวิวอีกสามร้อยห้าสิบเมตรบ้านพักตรงไปตรงไปเดี๋ยวนะ น้ำตกไทรโยคไปทางนี้ ถ้ากางเต็นท์ตรงไปนี่นะคะเพื่อนๆกางเต็นท์ก็ไปติดต่อแล้วตรงไปนู่นนะมีพระด้วยสาธุเจ้าค่ะ โอ้
อันนี้สีสดมากเลยอ่ะ
กล้องใคร นั่นไงเขาลงเล่นน้ำกันตรงนั้น
ไม่ คนอยู่ข้างหลัง
โอ้อยากเล่นน้ำ ใครไม่มาเล่นน้ำถือว่าพลาดมาก ว้าว สวยเลยโห โอ้โห เอออากาศดีอยู่ด้วยเนาะแต่น้ำมันน้อยนะเนี่ยปกติตรงนี้มันก็จะน่าจะเต็มหมด
มันเป็นน้ำไหล
อืม
อันนี้เหรอไซโยก
นี่แหละไซโยก โอ้โหหนูก็สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โหเสียงจักจั่น นั่นไงมีสะพาน
อันนู้นน่าสะพานแขวนอะ
สะพานแขวน
ว่าพี่อภินุชเราว่ามันนอนบนเรือเลยพี่ต่อห้องพัก เสียงจักสั่นดังมากเลย
โอ้ จักจันเลไล เรือมาแล้ว ว้าว โอ้ยเออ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  โอ้ สวยมากค่ะเพื่อนๆน้ำตกไทรโยคใหญ่ว้าว อยากลงไปดูตรงนู้นนะ สวยมากๆเลย สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆน้ำตกไทรโยคใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะค่าเข้าเอ่อคนไทยหนึ่งร้อยบาทนะคะค่าจอดรถสามสิบบาทนะคะแล้วก็ต่างชาติไม่แน่ใจนะคะ <laughs> จำไม่ได้ อุ้ยดู น้ำแรงอ่ะแต่สวยอ่ะเย็น ฝั่งโน้นนู่น ฝั่งโน้นมีร้านอาหารด้วยอ่ะอยากไปอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ยน่าลงเรือเนาะ สวยอ่ะตรงเนี้ย อ๋อนี่ไงป้ายเขา
ในน้ำตก
เนี่ยน้ำตก เนี่ยน้ำตก เนี่ยน้ำตกไทรโยคใหญ่ น้ำตกอาถือนะ
ฮะ
ถือ
อาจจะได้ไง
ถือ ถ่ายไม่ได้ถ่ายตรงนู้นเลย ศาลาชมวิวน้ำตกอ๋อไปศาลานู้นออมไปนู้น ศาลาชมวิวน้ำตก ร้านสวัสดิการไทรโยค เขามีประมาณนี้แล้วมั้ง <laughs> ขอโทษนะคะ ไปไหน เรือ เรือนแพอันนี้ต้องเช่าติดต่อเขา เอานะไม่รู้เขาเหมาหลังอะ ไม่รู้หลังละเท่าไหร่ แพอาหารอันนั้นแพอาหาร
อ๋อไอ้คนตัวสูงๆนะคะ
ใช่ใช่
เอาชื่อ
แต่มันก็สวยเนาะ อยากไปอ่ะ อุ้ยมีเปด้วยอ่ะปะ มีเปนอนด้วยอยากได้สักคืน อยากอยู่เนี่ย มีเปนอนด้วย โอ้น้ำตกมันมีแค่นี้เหรอ โอ้ไปทางนู้นก็เป็นแพหมดเลยอ่ะ แต่น้ำแรงเนาะ ให้ดูนะ โอ้ นี่วันนี้นะคะทริปพิเศษนะคะพาเพื่อนๆมาชมแม่น้ำแควน้อยใช่ไหมป๋าอันนี้ อันนี้แม่น้ำแควน้อยนะคะเป็นเป็นแพพักนะคะแล้วก็มีลานกางเต็นท์ในอุทยานนะคะแล้วก็มีแพอาหารนะคะทุกคนนะวันนี้ทริปพิเศษเลยนะคะพาเพื่อนๆมาแบบว่าไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไร ไม่ได้ตั้งตั้งหลักเลยทีเดียวนะคะพอดีน้องน้องพามาเราก็ได้มาเที่ยวกับเขาเนาะโอ้จะมีเรือเช่าด้วยไงเรือเช่าสวยอะ่ะ เสียงจักจั่นแบบอื้อหือมีท่าเทียบเรือ แต่เราคงจะเดินไม่ไม่ไม่ทั่วนะคะเพราะว่าต้องทำเวลานิดนึงนะคะเราจะไปกันต่อปะปะร้อน เราต้องไปกันต่อแล้วนะคะนะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปตรงไหนกันอีกนะคะทริปนี้เป็นทริปพิเศษจริงๆนะ ฮะ ก็จักรพันธ์นะคะหลังจากที่เราเดินเหนื่อยแล้วนะคะเดินนิดนึงก็เหนื่อย ฮะ ไม่ได้อยู่เขาก็ตัดต่อหลังจากที่เราเดินเหนื่อยแล้วครับเรามาสุดน้ำตกแล้วล่ะมันมันสุดแค่นี้ใช่ไหมคะน้ำตก น้ำตกเล็ก อ๋อไซโยกเล็กอันนี้ไซโยกใหญ่เห็นไหม ก็ตรงนี้นะมันสุดน้ำตกแล้วนะคะเพราะว่าน้ำตกลงแม่น้ำพอดีแต่มันก็ไหลอ้อมอ้อมอ้อมมานี่แหละเออเราก็เดินมาแล้วจากนั้นก็ เหนื่อยแล้วนะคะทุกคนก็นี่เลยนะ ปางตาย <laughs> เหงื่อแตกพลักเลยค่ะน้องเราพี่เรานะคะแล้วก็นะที่นี่มีร้านกาแฟด้วยนะคะ น่าจะอร่อยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันนะนี่นะสำหรับคนที่เดินมาแล้วร้อนๆเหนื่อยๆก็ฝากเลยนะคะร้านกาแฟที่อุทยานเลยนะมีหลายๆสี นี่นะคะแก้ร้อนได้เลยมาดูเมนูกัน อ่า จิบกาแฟ แลแควน้อยนะคะก็ดีเลยนะโอเค อ่ะ นี่ผู้ร่วมชะตากรรมคนนี้นะคะ น้องที่ขับรถให้เรานะคะ ขอบคุณมากๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวกินน้ำหวานกันนะเอาน้ำอะไรไหม โอเค ป้าล่ะ กินด้วยกันนะ